สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวบ้านจังเอินพาเที่ยวนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมโบราณสถานภายในวัดเขียนนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลบางไผ่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะครับ เดี๋ยวเดินเที่ยวภายในวัดกันครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศบริเวณภายในวัดเขียนนะครับ วัดเขียนก็จะเป็นวัดที่ตั้งอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา บรรยากาศร่มรื่นมากครับ สำหรับประวัติของวัดเขียนนั้นนะครับ สันนิษฐานว่าเป็นวัดที่สร้างขึ้นมาในสมัยกรุงธนบุรี ประมาณพศ สองพันสามร้อยยี่สิบสอง นะครับ ซึ่งก็ได้มีเรื่องเล่าว่าบริเวณนี้ในสมัยก่อนจะเป็นท่าเทียบเรือที่มีศาลเจ้าของชาวจีนนะครับ ซึ่งต่อมาก็ได้มีพระสงฆ์ได้เดินธุดงค์มาจากกรุงศรีอยุธยา และได้มาปักกลดบริเวณนี้นะครับ ซึ่งพระสงฆ์องค์ดังกล่าวท่านมีความประสงค์ที่จะสร้างวัดบริเวณนี้ และก็ได้มีการบอกบุญกับผู้มีจิตศรัทธา ซึ่งก็มีนายเคียงได้ร่วมถวายปัจจัยแล้วก็ได้ร่วมสร้างวัดนะครับทำให้ วัดแห่งนี้มีชื่อเดิมว่าวัดเคียงนะครับ ซึ่งต่อมาได้เพี้ยนเป็นวัดเขียนนะครับ บริเวณด้านหน้าผมนี้ก็คืออุโบสถของวัดเขียนนะครับ ซึ่งเป็นอุโบสถที่สร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรีนะครับ โดยลักษณะของอุโบสถ ก็จะเป็นอาคารแบบวิลันดานะครับ ซึ่งจะไม่มีช่อฟ้าใบละกา โดยหน้าบันจะประดับด้วยถ้วยชามสังคโลกนะครับ งดงามมากครับ ซึ่งอุโบสถแบบวิลันดา ก็ถือว่าเป็นอุโบสถที่นิยมสร้างมากในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะครับ โดยอุโบสถแบบวิลันดา ก็เป็นอุโบสถที่ได้ดัดแปลงมาจากโบสถ์ของชาววิลันดาที่เข้ามาค้าขายในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ ภายในอุโบสถก็จะเป็นที่ประดิษฐานขององค์พระพุทธรูปและก็พระประธานนะครับ ซึ่งพระประธานก็จะเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ ที่สร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรีนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ที่มีอายุกว่า สองร้อย ปีนะครับ บริเวณด้านหลังขององค์พระประธาน ก็จะเป็นลักษณะของภาพเขียนแบบจีนนะครับ ซึ่งมีความงดงามมากครับ บริเวณด้านหน้าอุโบสถก็จะมีพระปางอยู่หนึ่งองค์นะครับ ซึ่งเป็นพระปางที่สร้างในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ ซึ่งพระปางในลักษณะนี้จะเป็นพระปางย่อมุมนะครับ ซึ่งนิยมสร้างกันมากในสมัยรัชกาลที่สามนะครับ ต่อไปเราก็จะไปกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อดำกันต่อนะครับ ซึ่งศาลาหลวงพ่อดำก็จะอยู่บริเวณทางซ้ายของอุโบสถนะครับ ซึ่งจะอยู่ใกล้ๆกับอุโบสถนะครับ ตรงนี้ก็คือศาลาหลวงพ่อดำนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปภายในศาลากันครับ ด้านหน้าผมนี้ก็คือหลวงพ่อดำนะครับ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่สร้างเมื่อพศ สองพันสามร้อยยี่สิบสอง ซึ่งตรงกับสมัยกรุงธนบุรีนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ที่มีอายุกว่า สองร้อย ปีนะครับ หลวงพ่อดำก็ถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ซึ่งผู้คนแถวนี้และประชาชนทั่วไปให้ความเคารพนับถืออย่างมากนะครับ เดี๋ยวจะขอกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อดำก่อนนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ บริเวณด้านหน้าศาลาหลวงพ่อดำก็จะเป็นที่ประดิษฐานขององค์พระศิวลี ซึ่งเป็นพระอรหันต์ผู้เป็นเลิศทางโชคลาภ แล้วก็จะเป็นที่ประดิษฐานขององค์ท้าวเวสสุวรรณ ท้าวจตุโลกบาล เทพเจ้าแห่งโชคลาภนะครับ บริเวณด้านหลังศาลาหลวงพ่อดำก็จะเป็นที่ประดิษฐานขององค์พญานาคจำนวนสององค์นะครับ ซึ่งแต่ก่อนองค์พญานาคดังกล่าวนี้นะครับ ก็ประดิษฐานอยู่บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ แต่ว่าเนื่องจากเกิดน้ำกัดเซาะนะครับ ณ ปัจจุบันทางวัดได้ย้ายมาอยู่บริเวณนี้นะครับ บริเวณบ่อน้ำ บริเวณองค์พญานาคนี้นะครับ ก็จะเหมือนทางวัดได้เลี้ยงกบไว้ครับนี่ครับ มีกบเยอะมากครับ กบเต็มบ่อเลยครับ สำหรับการเดินทางมาเที่ยววัดเขียน ก็สามารถขึ้นเรือด่วนเจ้าพระยาธงสีส้มมาลงที่ท่าเรือวัดเขียนได้เลยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือวัดเขียนนะครับ ซึ่ง จะมีเรือด่วนเจ้าพระยาธงสีส้มนะครับ มาจอดบริเวณนี้นะครับ นี่ครับสามารถที่จะขึ้นเรือมา เที่ยววัดเขียนได้นะครับ ถือว่าสะดวกสบายมากครับ ซึ่งท่าเรือก็จะอยู่ใกล้ๆกันกับองค์หลวงพ่อขาวนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะขอจบคลิปเที่ยววัดเขียนเพียงแค่เท่านี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ